สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะมื้อนี้ก็มาตามปู่ดารานะคะ ปู่ให้เขามาสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะมาถามปู่งวดนี้จะได้มื้อใดหรือว่าได้ละไปนะคะกะเลขเพิ่งออกเนาะค่ะท่านผู้ชมจักสิได้บ่ได้นะคะก็ไปฟังนำกันเลยถือมีคนถืกหลายนะคะ ได้ยินเขาเจ้าซากันนะคะ ว่าปู่ดารานี่ให้นะคะถืกเบิดบ้านนะคะท่านผู้ชมก็สิไปฟังนำปู่นำกันนะคะเพราะว่ามื้อนี้นกก็มากับแม่หมูนะคะซื้อกาแฟมาถวายปู่เนาะผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ไปฟังปู่เว้านำกันเลยค่ะ
หารวยนี่ก็ไปก็ไม่
อืม
คนบ่ได้ไรโต
แม่นอยู่เจ้าค่ะปู่
นี่มันเข่าคักเนาะปูเนาะ
โอ้ย แต่งผมสิเอารถไปเชียงไว้บ่
<laughs>
อืม
โอ้ โอ้ขึ้นไป
โอ้ข้อเคล็ด
โอ้ยจุดข้อเครียดปูก็ได้
โอ้ โอ้ย โอ้ยยังไง
สิจะเศร้าง่ายบ่ล่ะเจ้าค่ะปู่
จังเหลียว
จะไม่ได้หาอยากจะเข็ดไหมกินบ่ปู
จังหวะ
ตกแต่หมู่บ้านนี่ติ
ฮะ ไม่ได้สามมือแล้ว
อืม
อืม
ว่า ที่ว่าภูมิวันวาอยู่นี่ก็แม่นสิว่าฟังแล้วบัดว่า ข่อยให้เลขไปหลายงวดแล้วเขาเจ้าบ่มาทำบุญข่อยก็บ่ว่าดอกแต่ว่า
อืม
เจ้าพยายามบำเพ็ญเด้อว่าซั่น
โอ้
ร้อยขีดป่าของขวางมันนี่ดวดตกนี่
อืม
แต่ว่าเอ้ยคนบ่มาคนลุก
เอาลูกหลานเอากาแฟมาถวายปู
เออเอาวาง
เจ้าค่ะ
จ้าถูกถูกให้มันนะ
สาธุค่ะ
ให้มันอีกเด้อปู่
ถ้าเจ้าสิมาเฮ็ดที่แพ็คให้ข้อยก็เลยว่าให้ได้จักหมื่นเบิดหมื่นกว่าบาทอยู่ล่ะข้อยว่า ข้อยสิมาเฮ็ดจังซี่ข้อยบ่อยู่เด้ข้อยว่าหนีจากหมู่เจ้าเลย
<laughs>
บ้านนี้อันหมู่บ้านนี่นั่งอยู่นี่เนาะ
อืม
แต่บ้านโหเที่ยวเที่ยวเขาเจ้าเฮียหยังมันเฮียนหลังนี้อยู่บ่นั่น
อืม
จ้ะเพิ่นถูกเลขบ่
เขาเจ้าถือ
อืม
พระองค์นั้นแล้วบ้านนี้
อืม
คนเฮาบอกกันตรงๆเลย อย่าไปหาขายครูบาอาจารย์
อืม อืม
บัดเขาเจ้ามาหลายที่มื้อเช้านี่
บ่ค่ะ
แล้วว่าบ่ต้องถวายดอกมันว่าบัตรมานี่พอได้ใส่อยู่ว่ามันเทพื้นข่อยก็ว่า
โอ้ปูเบาอ่ะนี่
เขา เออเขา
ขอ
ปูอยากได้อันนี้
เออ
ปัจจัย
เออ
ปูอยากได้พื้น
ปู่อยากได้พื้นปูบ่เจ้าค่ะ
เทพื้นนี่ล่ะเออ แต่ว่าเขาว่าเป็นเจ้าที่เอาหินเอาหยังก็สร้างแล้วมื้อเจ้า ข่อยว่ามองหันเฮ็ดหม่องจอดรถซั่นเนาะ
อืม
ข่อยได้เอารถไปเสี่ยงไว้เจ้าบ่เชื่อบ่สิพาไปเบิ่งหั่นเนาะ มาเนี่ย
อืม
มองอันเฮ็ดหม่องจมน้ำร้อนน่ะเขาจะไปเอาฟืนมา
จ้ะ
จ้ะ
จมน้ำร้อนเจ้าอยากก็ไปเทกินแม่หญ้าหญ้าเกี่ยว หญ้าหญ้าลีแพนี่น่ะอยู่ห้างนี่จงรู้จักบ่หญ้าลีแพ
จักแล้วค่ะ
เขาว่า
บ่ล่ะเจ้าค่ะ
ยายานี่มันเป็นสมุนไพรนี่ ผู้ใดเหี่ยวดูดูคนภาษาเด็กน้อยก็ว่าขี้หยอดเนาะเออเหี่ยวหยอดเนาะเสายานี่โลนึงสี่ร้อยเด้นั่นน่ะ
เหี่ยวยัด จ้ะ โอ้ค่ะ
จ้ะ
พอออกมันเอามาปลูกให้
อืม
เมื่อเด็ดจะแล้วยอดแล้วยอดต้มมันบ่ใจหรอกบ่มันก็ปงหรอก นี่เขาเจ้า
บางนึงก็ได้โชคได้ลาภนำปู่อยู่
เอาก็ยังดูดวงให้เจ้าแล้วว่าเจ้าสิมีโชคอยู่ก็ยังว่า
แต่ว่าบ่หลาย จ้ะแต่ว่าบ่กล้าซื้อหลายปู่
เออดวงไฟดวงมันเนาะ
แนว อันนี้เนาะก็เลย เงินเขาเจ้าบ่ละโอนมาให้ดอก
ดวงไฟดวงมัน
<laughs> ก็เลยมาหาปู่แล้วซื้อกาแฟมาให้ ปู่สันกันนะว่าซั่นว่า
เออ เออดวงไฟดวงมันเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็มาแล้วนานสองตายายมาอยู่โอ้ยเจ้าต้องมารดน้ำมนต์แล้วข่อยบอกเจ้าที่มื้อนี้เจ้าผู้เชื่อข่อย
โอ้เพิ่นถูกอยู่เพิ่นถูก สามพัน อยู่
ข่อยว่า วาสนาเจ้านี่บ่สมเงินแสนเนาะข่อยว่าคันบ่มีเงินซื้อแล้วมาบอกข่อยก็ว่า
อืม อืม
ซื้อแม่นตัวละห้าพันมันทุกข์ก็ทุกข์มีก็มีหรอกข่อยว่า
อืม
มันมีผู้หนึ่งในอยู่บ้านนี่ประมาณสี่แสน
ป๊าดเขาเจ้ากล้าซื้อเนาะปู่เนาะ
ว่าเขาเจ้าซื้อเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านจำนั้น
อืม
มือมือบ้านนี่มันเป็นวันพระบ่มือก้อนนี่บ่
เมื่อวานเป็นวันพระเจ้าค่ะ
เออแล้วว่าเอา อันอาตมามาบิณฑบาตนี่มัน มันเป็นยังไงพระมาหลายๆองค์มันคือยังไงถวายแต่หลวงพ่อผู้เดียว เขาสิว่าลำเอียงนี่หลวงพ่อบ่รับหรอกโอ้ยบ่ได้ไม่ได้ต้องรับบ่ซั่น
อืม
หลวงพ่อสิว่าลำเอียงเขาสิว่าหลวงพ่อนี่เอา ถวายแต่ผู้อาวุโสผู้น้อยคือบ่ให้หลวงพ่อว่า มันก็เลยบอกให้ฟังว่าเอายายยายรับรับควันควันยังโง่ ฝนก็สิตกไปยามนั้นยามวัน
จ้ะ
อาตมาเนี่ยพันมาเขามาถวายเงินหาร้อย
อืม
ไว้แล้วก็ไปเมียนเนาะ
ฟันอีกแม่นบ่
เออ
ฝันอีกมันบ่ปู่
ปู่
เออเฮียนผู้ใหญ่บ้านนี่มื้อเช้าเห็นไปจุดบั้งไฟ
อืม
ถวายเงินหาร้อยแล้วก็ซื้อหาศูนย์ศูนย์หาตรงนี้ต้องไปใช้เด็กบ่ได้หลายตัว
อืมถูกหลายเนาะปู่
โอ้บ้านอันนี้เครื่องบ้าน
เครื่องบ้านเลยบ้านใหญ่เนาะ
บ้านหนองหลวงบ้านใหญ่นี่
จ้ะ
อันพระองค์นั้นเราไปบิณฑบาตช่วยนี่ว่าว่า ก็เลยถามโยมมาเหมือนเจ้ามันเป็นอย่างพระองค์นี่เวลาไปบิณฑบาตน้ำข่อยยังไปไปอยู่วัดเดียวกันพระกับบ่ไหลว่า มันเป็นอย่างซี่ก็ว่า อยู่โพญทายกอยู่อยู่ส่วนนั้นเอาเราบวช เอาเราบวชแล้วบาดนี้ อันบ้านไหนมาเข้าไปใกล้เขาบ่ได้
แห่งกัน
สมแต่เงินพันเนาะบ่ทันได้ฮอดเงินแสนเนาะ
จ้ะ
แม่นเรา
สมเงินพันล่ะค่ะปู่
เราก็บ่กล้าบ่ อั่นบ่กล้าซื้อหลายเราก็ทุนน้อยเนาะ
บ่กล้า
เออเอาเสียงดวง
ปู่คัน
ค่ะ
คันทุน
ธรรมดา
แม่น
หลาย
น่ะ
ค่ะ
นั่นคืออยู่เจ้าค่ะ
คันทุนหลายนี่โอ้ย
เฮาเสียงเฮาเฮาเฮาเสียงดวงธรรมดาน่ะ
แม่นอยู่
จังว่าอั่น
คันปู่ทุนหลายก็สิได้เป็นแสนพู้นล่ะ
โอ้ย
บ่ว่าแล้ว
ปู่
คิดอันปอตะลิ
ยายนี่เราซื้อหนังอีหลีเด้เพราะว่าหลวงพ่อไปบิณฑบาตก็ถามเราอยู่สองเช้า
อืม
แม่น
ข้าเจ้าบ่อยากมาก็สร้างอาตมานี่คือเห็นผู้เฒ่าผู้เมื่อก็ยังบรรลุหลวงบ่ถูกจะรับหัวอยู่
<laughs> บ่ถูกแต่ละหัว
บ่ถือแต่ละหัวติ
แม่นอยู่แม่ออก
ปู่บอกเล่นบ่ปู่
มันมัน
แม่ออกมาวัดนี่
มันมียายหนึ่งหลานข่อยคนอ้วนก็เจ้าเลยเงินสี่สี่แสนกว่า
จ้ะ
ป๊าด
ปาด ปะเทียผู้ขาอ้วนคือเพิ่นคือบ่ได้เงินแสนหึ
มัน มันซื้อตัวมันบ่อันนี้เขาเจ้ามีทุนน่ะเนาะ
เนาะปู่
แม่นอยู่เขาเจ้ามีทุนแล้วเขาเจ้ามักเล่น
ถึงมันขายของ
อืม
ถึงมันขายของอยู่ในอำเภอนั่น
พร้อม
อืม
จ้ะ
มาอีเจ้เติมเงินให้หลวงพ่อได้ว่าซั่นเอา โทรศัพท์บ่จำบ่บ่เห็นเจ้าโทรมาว่าซั่นอันนี้กูหลวงพ่อยืมโทรศัพท์เขาใช้กูปิดเครื่องเลย
อืม
มึงซื้อรถเจ๊มึงซื้อกลับไปกลับมามันมึงซื้อ
อืม
ห้าร้อยตัวเดียวเล่นบ่ที่ปู่บอก
คือหารวยมันให้มุเจ้ามันเป็นเลขกลับมันหมดศูนย์ศูนย์ห้า
แม่นศูนย์ศูนย์ห้า
แมน แมนค่ะ
เลขบ่ได้หลายชุดนี่หลวงพ่อให้แต่ละเทื่อ
แมนเทละสองคู่หนึง
แม่น
แต่ว่ามุเจ้าซื้อจากบนล่างมันแหกมุเจ้าอยู่เรื่องแต่พูดมันกันนั่นหกแปดหกเก้า
แมนค่ะ
แม่นอยู่ปู่
กับอันงวดนั่นน่ะหกแปดหนึ่งมันมันมีเลขกันเลขแปดมากัน
งวดแรกก็ซื้องวดแรกเราซื้อซื้อปู่เขียนให้หกแปดกับ
เลขแปดกัน อืม แต่ว่ามือมือ
กับหนึ่งแปด
แปดหกหนึ่ง
มือเขียนลุยไปเป็นหกหนึ่งแต่ว่าแห่ง
แม่น
ตีมาใส่แปดแปดหนึ่งคือเขาอืม
หกแปดคือเก่า มือก็เขียน
แปดหนึ่งคือเขา
มัน
หกหนึ่งเลยเด้
มันสิได้อยู่ดอกมูเจ้าจิตจำ
อ่า
เออ
ของสวดข่อยไรก็ยังนี่ข่อยเอามาแต่วิปัสสนา
จ้ะ
อืม
ข่อยบ่ทันเนี่ย
ปู่เอามานำติ
ข่อยไปสวดกวดเอาอยู่ปัสสาบ้านบางคนบ้านให้ยองปัสสาจิกจิกใจหู จิกเขาใจเขาใช้เบ้าจังซี่นี่สิบ่ฟังบัด
จ้ะ
จ้ะ
เขาก็
สุสานบ่ปู่
เออนั่นล่ะเขา
สุสาน มื้อแรกนี่บ่จ้ะปู่
เรื่องไว้ช่างมือสวดมันอันคัน
อืม
เลขกูสวดที่เดียวอันนี้บ่ได้ขอลำไร
ให้ผู้ขา
ก็โจร
ผู้ขาสิมาเฮ็ดมาสร้างซอยนะปู่ให้มันได้สามตัวโลด
หรือมัน มันบ่ยากหรอกสั่ง
จ้ะ
แม่นอยู่ปู่
ยายหนึ่งอยู่อำเภอบ้านม่วงนั่นที่เพิ่นมามุงรถสิ่งไงนี่เว้าว่า น้องสาวเพิ่นโทรถามมันเอาเอาเจ้าเปิดโทรศัพท์ฟังดูข่อยสิยังฟัง พระน้อยน่ะไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ว่ะ
อืม
เจ็ดห้าศูนย์หกห้าศูนย์มันมันออกว่าไอ้มันขึ้นเงินบ่ได้เนี่ย
ปู่ บางนึงผู้ขาก็ซื้อลอตเตอรี่หลายได้ห้าศูนย์ ซื้อแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
สิบใบ สิบใบเจ้าจะไปรุ่นเจ้าจะไปรุ่นรางวัลนั่นหกล้านสิบสองล้านบุญบ่มีบ่ได้เด้อ
โอ้ยบ่ติด
เจ้ารุ่นเลขไทยนี่สองตัวสามตัวก็เหลือกินแล้ว
โอ้ยถ้าแม่นอันนี้ก็ได้แล้ว ผู้ขา
แม่น
อืม
ซื้อลอตเตอรี่หลายบางนึง
เลขหลวงพ่อนี่เวลาซื้อนี่ต้องว่าบนล่าง
จ้ะ
สองตัวเนี่ยนั้นหัวอัน
จ้ะ
ตัดเลนแม่นบ่ปู่
อันสามตัวนี่มันมันอาจจะ มันมีบางเทีย
มีบางเทื่อบ่ค่ะแต่ว่าสามตัวนี่บ่แน่นอน
มันมีบางเทีย มีอยู่แต่ว่ามันห่าง
ห่างๆ
ห่างๆ
ๆบนล่างนี่บ่ผ่านได้เห็นบ่งวด
โอ้ จ้ะ
เก้าหกเก้าเจ็ดนี่
อืม
หกแปดหกเก้า
หกหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งหกเก้า
แม่น
เลขแปดมากัน
คือว่า สามตัวนี่เป็นไปได้ในอยู่แต่ว่าก็เป็นไปได้แต่ว่าบ่ค่อยนี่
เป็นได้อยู่แต่ว่าเขาจงเบิ่งภูมิทุกคน
หลุยลงแต้มหนึ่งเนาะหก
อืม
อัน
เลขแปดมันมากันงวดนั้นหกแปดหนึ่งนั่น
แม่นอยู่
แม่นค่ะอันนี้คือกันศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
มันตีลังกานี่
ตัดศูนย์ออกเนาะค่ะเนาะปูเนาะ
นี่มันตีลังกาไง
จ้ะ
กับหลังหันตรงนั้นตัวเลขบ่ได้หลายประตูเนาะ
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็เขาก็ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็
โอ้ แม่นค่ะ
ศูนย์ศูนย์เลขสามคู่นึง
ศูนย์ศูนย์บ่ได้ซื้อจักบาท
จ้ะ
โอ้ยเหยียบมันเสียไปนี่
อย่ามันเซ่อีก
เลขอัน เลขงวดมันสิออกงวดสิมานี่มันออกวันที่หนึ่งกันยา เป็นวันพุธหลวงพ่อเบิ่งปฏิทินอยู่มั้ง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เป็นวันพุธที่หนึ่งปีไก่มันออกเลขรถหลวงพ่อมือไปต่อทะเบียนเดือนกันยานี่นะ
ค่ะ
ก็เลยโทรมาพอออกรถอยู่อูนะครับไปส่งอาตมาได้ว่าไปกองทะเบียนอยู่หนองหานเด้อสนุกแล้วก็มันเพิ่นเอาเท่าใดโทรมาบอกหลวงพ่อละบาดนี้มื้ออื่นเช้าหลวงพ่อสิไปกับโยมมันเนาะเพราะว่าคนใจมาสวดมนต์นี่
อืม
สามพันห้านี่หลวงพ่อเออสี่พันก็ใจไม่ลดคนเสียวให้สองตัวแล้วเนาะพอดีเลขออกบัดนี้
อืม
ว้ายเขาเจ้าลังมา <laughs> คู่อันนี้สองหน่วยสวดผู้รู้เว้ย
อืม
จ้ะ
เลยว่าเอ้ายังคู่วัดป่าเนี่ยหลวงพ่อเอาเลขว่าได้มายังไงวะเอาก็เลขรถอันนี้เนี่ยแปดแปดเก้าเจ็ดนะผมก็ซื้อแปดแปดนะเงิน
อืม
ปู่อั่นปู่มีหมายเลขบัญชีบ่เจ้าค่ะ เขียนให้แหน่
ข่อยมอบให้หลานข่อยตัวเลี้ยงเงินเลี้ยงทองข่อยบ่ถือเงินถือทอง
บ่ถือเงินบ่เจ้าค่ะ
บ่ กันอยู่เมื่อเจ้าว่าสิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้นี่ข่อยว่าไปเฮ็ดอันนี้นี่ข่อยก็เว้าอยู่แต่กี้
เอา
อืม
แต่กี้เขามาถวายทีละแสนละแสนก็คือจังโตเป็นหลานข่อยแม่นบอกมึงเอาไปเก็บไปฝากซื้อมึงเลยมึงจะไปเฮ็ดไปสร้างมึง
อืม จ้ะ
อ
เป็นจังซั่นตัวนิสัยขอืงข่อย
ม
ปู่บ่ถือเงินเนาะ
บ่
บ่ความหมายคือว่าคันมี เอฟ ซี เพิ่นอยากโอนเงินให้จังซี่นะคะ
ผู้ที่เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมีโชคมีลาภนำจั่งซี้
ผู้ที่เบิ่งคลิป
โอ้
นะปู่
ย
ผู้เพิ่นอยู่ทาง
จ้ะ
มันบ่มีแล้วคันบ่ไปเปิดบัญชีเขาสิไปเนี่ยโอ้ยว่าโควิดเนาะ
ไกลจั่งซี้
อ๋อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกับแม่เด้อค่ะบ่มีตัวเลขนะฝากนะคะเนาะแต่ว่าเราก็จะมาตามน้ำปูนี่แล้วมาถามปูนะคะ ว่าจะได้งวดนี้สิได้มื้อใดนะคะเนาะเอาไปซื้อก่อนนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ